ถึงเวลาออกล่าเสือกันแล้วครับทุกคนครับใช่แล้วครับนี่เราต้องเรียกว่าหยิบเรียกว่ากับปืนกระบอกใหญ่สุดในบ้านครับเพื่อออกมาล่าเสือกันครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกำลังจะมาเยี่ยมเยือนบ้านเราครับในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกครับนะฮะคลิปนี้ครับอยากชวนทุกคนครับนะมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยครับเกมที่อาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมที่ลอนดอนเหนือต้อนรับการมาเยือนของอาคันตุกะของเราเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับไม่เจอกันนานครับพี่เสือวันนี้ทบต้นทบดอกแน่นอนครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์ครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับและคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปก่อนเกม preview ฟุตบอลกันหน่อยครับฟุตบอลยุโรปครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะเกมที่อาร์เซนอลจะเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกในรอบน็อกเอาท์แล้วครับถือว่าเป็นการเจอกันในความรบที่ บอกเลยนะครับว่าหลายคนรอเจอมานานนะครับแต่ก่อนนี่จับฉลากกันทีไรเจอกันตลอดเลยนะครับคราวนี้มาเจอกันสมใจอีกแล้วดวงสมพงษ์กันตลอดจริงๆนะครับคลิปนี้ก็เลยอยากจะมาพาทุกคนมาดูความพร้อมแล้วก็สถิติต่างๆนานารวมไปถึงความน่าจะเป็นของเกมเกมนี้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาค่อยๆไล่เรียงกันก็แล้วกันนะครับก็ต้อนรับทุกคนเลยนะใครที่ชื่นชอบอาร์เซนอลเหมือนกันชื่นชอบฟุตบอลเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยว่า สกอร์จะเป็นอย่างไรนะครับผลการแข่งขันจะเป็นยังไงนะครับลองทายผลกันมาแล้วก็รวมไปถึงนะครับติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับนะถ้าพร้อมกันแล้วติดตามครบหมดแล้วนะครับเรามาลุยพร้อมกันเลยครับมาดูเรื่องมิติความพร้อมก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยน่าสนใจในหลากหลายมิติเลยครับความพร้อมของทั้งสองทีมเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับมีผู้เล่นบาดเจ็บไหมมีครับแต่มีแค่คนเดียวครับจูเลียนทิมเบอร์เท่านั้นครับที่เหลือพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพวกโทมัสปาเตโตมิยาสึนะครับฟาบิโอวิเอล่าที่บาดเจ็บไปก่อนหน้านี้หายหมดแล้วนะครับนะรวมไปถึงบุโกโยซาก้าที่คิดว่าจะเจ็บหรือเปล่าไม่เจ็บนะครับนะมิเกลอาร์เตต้าก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมที่ชนะไบรตันแล้วนะครับว่ามิเกลอาร์เตต้ายืนยันว่าบุโกโยซาก้าไม่ได้มีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ได้ได้ได้ลงเล่นแน่นอนนะครับแล้วก็ได้พักงานในช่วงครึ่งหลังของไบรตันด้วยนะมีการปรับเปลี่ยน rotation ด้วยพอสมควรนั่นเองนะครับนะทางเจ้าบ้านเป็นประมาณนี้ทีมเยือนครับไม่พร้อมเพรียบเลยครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับสำหรับเกมเกมนี้ครับพวกเขาเรียกว่ามีปัญหานะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นไม่พร้อมหลายคนเลยนะครับไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูอย่างมาเนลไนเออร์นะครับก็ไม่พร้อมเกมนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านของเลรอยซาเน่นะครับตัวเก่งเขาปีกตัวเก่งเขานะครับที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็มีอีกหลายตัวเลยนะครับไล่เลียงก็เยอะมากมายนะครับแต่ว่าตัวที่พร้อมเนี่ยก็อย่างแฮร์รี่เคนเนี่ยก็พร้อมด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็มูเซล่าอะไรพวกนี้ก็พร้อมด้วยเหมือนกันนะครับไปดู line up เลยดีกว่านะครับ line up สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับสำหรับอาร์เซนอลน่าจะมาในระบบเก่งก็คือ สี่ สาม สาม นั่นเองนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นเดวิดรายาครับกองหลัง สี่ คนครับขวาจะเป็นเบนจามินไวท์ซ้ายจะเป็นอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากาเยสครับกองกลางเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงครับจะใช้โทมัสปาเต้มันเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเลยนะครับผมเชื่อว่าน่าจะซื้อเกมรับไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะมีเดคเคนไรส์นะครับทำเกมร่วมกับมาตินเอเดกาที่จะเป็น playmaker นั่นเองนะครับส่วนแนวรุกครับไม่ขาดเขาไม่ได้แล้วจริงๆครับไคฮาแว็กซ์ครับจะเป็น false nine ในตำแหน่งนี้นะครับขวาบูโกโยซาก้าผมค่อนข้างชัวร์ซ้ายเนี่ยผมซื้อกราเบลมาติเนลลี่ก่อนนะครับแต่ว่าตัวอื่นก็จะพร้อมไม่ว่าจะเป็นทอสซาหรือไม่ว่าจะเป็นพวกกราเบลเชซุสอะไรพวกเนี้ยก็พร้อมสอดแทรกในตำแหน่งได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าจะเป็นมาร์ตี้ที่ลงสนามในเกมเกมนี้ก่อนนั่นเองครับทีมเยือนกันบ้างครับพี่เสือใต้ครับนะฮะมาในระบบเก่งก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยนะฮะเมื่อนอยเออร์ไม่พร้อมครับนะฮะก็จะใช้ผู้รักษาประตูอีกคนหนึ่งก็ตัวเก่าเหมือนกันนะเป็นคนเยอรมันครับผมไม่แน่ใจผมออกชื่อเสียงเขาถูกหรือเปล่านะครับชื่อสเวนอูริชนะครับแล้วก็กองหลังสี่คนนะครับเชื่อว่าจะใช้คิมิชยืนขวานะครับซ้ายจะเป็นอฟองโซเดวิดนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟจะใช้มัตไทเดลิกจับคู่กับทางด้านอีริกไดเออร์นะครับแล้วก็กองกลางตัวรับจะใช้กอเรตกาครับจับคู่กับไรเมอร์นะครับแนวรุกเนี่ยจะใช้ ทางด้านของโทมัสมูลเลอร์ครับนะที่หลังจากที่จับประกบคู่ปั๊บนะฮะลงคลิปเลยนะครับนะอยากจะเจออาร์เซนอลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ได้เจอกันแล้วนะครับมูลเลอร์ซ้ายจะใช้มูเซล่าครับขวาจะใช้อดีตเด็กเก่าอาร์เซนอลอย่างแกนาบี้นะครับจะทำเกมในเกมกลับขวานั่นเองนะครับส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าครับแฮร์รี่เคนครับอดีตเด็กเก่าสเปอร์นะครับวันนี้ได้กลับมาเยือนลอนดอนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในสีเสื้อบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับไปดูสถิติที่น่าสนใจกันหน่อยก็แล้วกันนะครับก็คู่นี้ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับไม่ได้เจอกันนานมากครับผมว่ารวมๆสิบปีเลยนะล่าสุดก็คือเจอกันในยุคของอาร์เซนเวนเกอร์นะครับเนี่ยรอบน็อกเอาท์แบบเนี้ยนะครับแล้วก็แพ้อาร์เซนอลแพ้ไปแบบประตูรวมแบบ สิบประตูต่อสองก็คือแพ้ห้า ห้าหนึ่งนะฮะเกมละ ห้าหนึ่ง เล่นบ้านเราก็แพ้ ห้าหนึ่ง ไปเยือนที่มิวนิกก็แพ้ ห้าหนึ่ง นะครับสกอร์รวม สิบสอง อะไรประมาณนี้แล้วก็เจอกันทีไรบาเยิร์นมิวนิกก็จะชนะเราอยู่เป็นประจำนะถล่มเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าผมไม่อยากจะไปพูดไกลขนาดนั้นเพราะสถิติพวกนี้ที่เอามาเล่าเนี่ยว่าเจอกันล่าสุดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไม่เหลือใครแล้วนะครับชุดนั้นกับชุดนี้เนี่ยไม่เหลือใครแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นคนละทีมละนะมันต่างกรรมต่างวาระไปละเราคุยถึงฟอร์มปัจจุบันกันดีกว่านะครับอาร์เซนอลห้าเกมหลังสุดครับผลงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับพวกเขาไม่พ่ายแพ้เลยครับโดยที่ชนะไปถึงสี่เกมเสมอหนึ่งเกมเกมที่เสมอเสมอแชมป์เก่าในรายการนี้อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ซะด้วยนะครับก็ถือว่าผลงานดีใช้ได้เลยนะครับส่วนทีมเยือนนะครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับผลงานก็ จะบอกว่าดีก็อาจจะไม่สุดจะบอกว่าแย่ก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะถึงสามเกมพ่ายแพ้สองเกมนะครับก็หมดลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันไปแล้วก็ว่าได้นะนะครับเพราะฉะนั้นเหลือรายการแชมเปี้ยนส์ลีกรายการเดียวแล้วนะครับที่จะทำให้แฮร์รี่เคนเนี่ยได้มีแชมป์ติดไม้ติดมือกับเขาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นรายการนี้แฮร์รี่เคนลุยเต็มที่แน่นอนตั้งใจเล่นแน่ๆนะครับแล้วก็อีกหลากหลายคนในทีมบาเยิร์นมิวนิกด้วยเหมือนกันนะครับนะนี่คือสถิติก่อนพบกันนะนะครับเราไปดูข้อมูลที่น่าสนใจกันหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยนะครับลูกทีมของโทมัสทูเคิลนะครับนะก็มีความน่าสนใจในเรื่องของอายุเฉลี่ยนะครับใกล้เคียงกับมิเกลอาร์เตต้าเลยนะครับแต่ว่าห่างกันหนึ่งปีก็คืออายุเฉลี่ยของอาร์เซนอลเนี่ยในลูกทีมของอาร์เตต้าเนี่ยอายุยี่สิบสี่ปีโดยประมาณนะยี่สิบสามปลายยี่สิบสี่ประมาณนี้ส่วนของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยโดยทูเคิลเนี่ยนะครับอายุยี่สิบห้าครับนะก็มากกว่าอาร์เซนอลประมาณสักหนึ่งปีในค่าเฉลี่ยนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นทีมพลังหนุ่มคล้ายๆกันแล้วก็เป็นพลังหนุ่มที่มีประสบการณ์ประมาณหนึ่งแล้วด้วยไม่ใช่ไม่ใช่เด็กอายุยี่สิบต้นๆหรือว่าสิบปลายๆสิบแปด สิบเก้าไม่ใช่นะครับเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแถวนี้แล้วนะเพราะฉะนั้นถือว่าจะเป็นพลังหนุ่มที่ไม่ได้มีแค่พลังอย่างเดียวมีประสบการณ์แล้วด้วยมีไอเดียมีความคิดมีความเก๋าอยู่ประมาณเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่าสนุกแน่นอนครับลืมให้ข้อมูลไปครับนะฮะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมกลางสัปดาห์นะแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเล่นตามเวลาบ้านเราเนี่ยประมาณสักตีสองนะครับนะก็ใครที่ เอาใจช่วยทีมนะฮะต้องอยู่รอนะครับนะอย่าเพิ่งรีบนอนหรือจะบริหารการนอนไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็จะเล่นแบบเย้าเยือนเลยนะครับเล่นที่เอมิเรตก่อนนะครับแล้วสัปดาห์ถัดไปนะครับก็จะไปเล่นที่มิวนิกทันทีนะก็ถือว่าจะเป็นสถานการณ์ที่ต่างแตกต่างออกไปนะทั้งทั้งสองทีมตอนนี้เนี่ย ต้องเล่าข้อมูลแบบนี้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่นะครับแต่ว่าคะแนนเนี่ยไม่ได้ห่างอันดับสองเลยนะแต้มเท่ากันลูกได้เสียดีกว่าอันดับสามไปแมนซิตี้ตามอาร์เซนอลแค่แต้มเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลก็ขับเคี่ยวแบบเข้มข้นขณะที่บาเยิร์นมิวนิกเองก็ตามนะครับพวกเขาเนี่ยแม้จะหมดลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาไปไกลๆแล้วนะครับแต่ว่าการการที่ลงเล่นในในลีกเนี่ยในบุนเดสลีกาเนี่ยแล้วมีผลงานไม่ดีเนี่ยบอกได้เลยว่าแฟนมิวนิกเนี่ยไม่โอเคแน่นอนนะครับแต่นะครับสถานการณ์ของโทมัสทูเคิลจะสิ้นสุดในแค่สิ้นฤดูกาลนี้นะครับมันเลยทำให้ไม่รู้ว่ามีอาการปล่อยจอยหรือเปล่านะครับหรือว่าความ passion ความมุ่งมั่นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้พลุ่งพล่านเหมือนเหมือนสถิติก่อนก่อนหน้านี้ที่ที่น่าจะเป็นก็แล้วกันนะครับอันนี้ผมเล่าข้อมูลให้ฟังเป็นเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับมาดูคาดการณ์เกมกันหน่อยครับผมเชื่อว่าเกมนี้ครับอาร์เซนอลจะลงเล่นด้วยความมุ่งมั่นนะครับอยากจะล้างอายครับอยากจะล้างตาให้กับรุ่นพี่ๆนะครับที่ ถูกพี่เสือเนี่ยนะครับมาขย่ำถึงถิ่นหลายต่อหลายครานะครับคราวนี้ได้เล่นในบ้านก่อนนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของอาร์เซนอลนะครับเมื่อได้เล่นก่อนนะครับก็ต้องกุมความได้เปรียบเอาไว้นะครับแต่ว่านะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อเลยว่ามิเกลอาร์เตต้าจะจะจะต้องคำนึงก็คือไม่ประมาทครับบาเยิร์นมิวนิกก็ยังคงเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับยังมีอาวุธที่ร้ายกาจสวมใส่เราได้แน่นอนนะครับถึงแม้ว่าสื่อหลายสำนักเนี่ยจะมองว่าอาร์เซนอลดูดีกว่าพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ต้องไม่ลืมว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยชอบยิงอาร์เซนอลนะครับตั้งแต่สมัยอยู่สเปอร์แล้วอยู่สเปอร์เนี่ยไม่ได้มีคนจ่ายมากมายด้วยนะนะครับก็ยังยิงอาร์เซนอลได้แทบทุกเกมที่พบกันนะครับในขณะที่ ไปอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกแล้วเนี่ยนะครับแฮร์รี่เคนก็ยังคงทำประตูได้อย่างต่อเนื่องไม่ได้ฝืดแต่อย่างใดเลยนะครับแต่ว่าภาพรวมทีมมันอาจจะมีองค์ประกอบอื่นๆที่เป็นปัจจัยทำให้ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากมากมากมายนักนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเจเนบี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมูลเลอร์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโคแมนนะครับหรือว่ามูเซล่าอะไรพวกนี้นะครับต้องบอกเลยว่าประมาทไม่ได้จริงๆอาวุธหนักทั้งนั้นเลยนะครับเพียงแค่ว่าฟอร์มช่วงนี้อาจจะ drop ลงไปนะฮะผมก็เลยคาดว่าเกมวันนี้อาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายครองเกมมากกว่านิดเดียวนะฮะมากกว่านะครับแต่ไม่เยอะนะครับอาจจะแบบ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสเนี่ยจะค่อนค่อนค่อนข้างเข้าทำอย่างระมัดระวังคือไม่ได้ก็จะไม่เสียนะครับคือถ้าไม่จะไม่มีอารมณ์แบบมุทะลุดุดันเล่นแบบถาโถมใส่อะไรแบบนี้ผมคิดว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเองนะครับก็ไม่กลัวอาร์เซนอลเลยนะครับไม่มีอะไรต้องกลัวด้วยนะครับเพราะว่าศักดิ์ศรีของพวกเขาเนี่ยได้แชมป์รายการนี้มาแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงเจอกับอาร์เซนอลทีไรเนี่ยก็โดนอาร์เซนอลก็เป็นฝ่ายโดนพี่เสือใต้เนี่ยนะครับตบแทบทุกครั้งครานะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรที่บาเยิร์นมิวนิกต้องกลัวอาร์เซนอลนะครับยกเว้นเสียงกองเชียร์เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกเองเมื่อมีจังหวะก็จะใส่อาร์เซนอลแบบเต็มข้อเต็มแข้งแน่นอนแบบนี้มันจะเข้าทางอาร์เซนอลครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้บ่อยๆนะอาร์เซนอลเนี่ยชอบทีมที่มาเล่นแลกหมัดกัน มาต่อยกันคนละหมัดมาวัดกันคนละทีนะครับแล้วมาดูความคมว่าใครเฉียบคมกว่ากันนะครับซึ่งผมยังเชื่อใจเกมรุกอาร์เซนอลนะผมเชื่อว่าน่าจะเอาตัวรอดนะครับสามารถคว้าชัยชนะในเกมนัดแรกให้ได้ก่อนนะครับแต่ว่ามันจะไม่ใช่ชัยชนะที่ ง่ายดายมันจะไม่ใช่ชัยชนะที่ สบายๆนะครับแต่สุดท้ายจะชนะครับและผมคิดว่าสกอร์จะระเบิดระเบ้อเลยครับนะผมเชื่อว่าอาร์เซนอลโดนด้วยนะครับสถานการณ์แบบนี้ไม่น่าจะ ป้องกันคำนบของแนวรุก ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกอยู่นะครับแนวรับเราน่าจะเสียประตูครับและยิงกันสุดมันครับผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเอาตัวรอดด้วยชัยชนะสี่ประตูต่อสองครับโอ้โหว่ากันไปอย่างนี้เลยนะว่าไปจากฉากๆเลยนะครับนะแต่ว่าวัดกันอีกทีนึงหลังจากเกม นัดที่ สอง ก็แล้วกันนะแต่ว่าเกมนัดแรกต้องชนะให้ได้ก่อน และก็ควรจริงๆ ถ้าเป็นไปได้นะแต่ฝันเลยนะ อยากอยากนำ สามศูนย์ ครึ่งแรก ครึ่งหลังจะได้เปลี่ยนตัวสำรองลงนะครับ เพราะเรามีเกมพรีเมียร์ลีกกับแอสตันวิลล่ารออยู่นะเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลเองก็ต้องเรียกว่ามีมีบริบทในเรื่องของการบริหารจัดการขนาดทีมด้วยนะครับถึงแม้ว่านักเตะจะหายเจ็บเยอะแล้วก็ตามนะมิเกล อาร์เตต้ามักจะใช้ line up สิบเอ็ดจริงเดิมๆนะเพราะว่าเรื่องของฟอร์มการเล่นเรื่องของความมั่นอกมั่นใจอะไรแบบนั้นด้วยนะเป็นองค์ประกอบนั่นเองนะครับผมคิดแบบนี้ถึงตาคุณแล้วครับคิดเห็นอย่างไรกับเกมเกมนี้นะครับคิดว่าอาร์เซนอลเจ้าบ้านไม่ได้เจอพี่เสือนานแล้วนะครับจะกลายเป็นลูกแหง่ให้พี่เสือตบเหมือนเดิม หรือว่าจะกลายเป็นเด็กที่เติบโตแล้วไล่ต้อนเสือไล่ล่าเสือในเกมเกมนี้คิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์แบบพวกเราหน่อยนะครับและอย่าลืมติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่ทีหลังเกมหวังว่าจะมายิ้มไปด้วยกันจะเชียร์บอลสนุกไปด้วยกันนะครับ